ในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ทุกคน ล้วนมีเป้าหมายที่แตกต่างกัน พ่อค้าก็ทำการค้า ประกอบธุรกิจ ย่อมหวังผลกำไรเป็นเครื่องตอบแทน เพื่อยังความสุขให้เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัว นักรบ ทำสงครามเพื่ออำนาจความยิ่งใหญ่ หรือเพียงเพื่อปกป้องมาตุภูมิของตน ให้อยู่รอดปลอดภัย จากเหล่าอริราชศัตรู แต่สิ่งเหล่านี้น่ะ ล้วนเป็นเปลือกนอก ที่ฉาบทาด้วยลาภยศสรรเสริญสุข อันทำให้บุคคลทั้งหลาย ลุ่มหลงมัวเมา และประมาทในชีวิต แต่สำหรับนักรบกองทัพธรรมแล้วนะ การทำความเพียรประหารกิเลส ทำใจหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกาย จนกระทั่งเข้าถึงพระรัตนตรัย เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะเป็นเป้าหมายที่แท้จริง ของมวลมนุษยชาติ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในอจินติตสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อจินไตยสี่อย่างนี้ คือพุทธวิสัย ฌานวิสัย วิบากแห่งกรรม และโลกจินดา คือความคิดในเรื่องโลก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อจินไตยสี่อย่างนี้แล บุคคลไม่ควรคิด ผู้ที่คิดก็พึงมีส่วนแห่งความเป็นบ้า และได้รับความลำบากเปล่าๆวิบากแห่งกรรมเป็นหนึ่งในอจินไตยสี่อย่าง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ว่า ไม่ควรคิด ถ้าคิดก็อาจจะทำให้ มีส่วนแห่งความเป็นบ้าได้ เพราะเรื่องของกรรมน่ะ มันมีความสลับซับซ้อนมาก เกินกว่าสติปัญญาของปุถุชนทั่วไป จะสามารถ คาดคิดค้นด้นเดาได้ ต้องใช้ภาวนามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจาก การรู้แจ้งเห็นจริง จึงจะสามารถเชื่อมโยงเหตุและผล กรรมและผลของกรรมได้อย่างถูกต้อง ชัดเจน เพราะชีวิตในปัจจุบัน ก็เป็นผลมาจาก การกระทำในอดีต และชีวิตในอนาคต ก็จะเป็นผลมาจากเหตุ ที่กระทำในปัจจุบัน ทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว ซึ่งเป็นผังสำเร็จติดแน่นอยู่ที่ศูนย์กลางกายของเรา สำหรับวันนี้เนี่ย เราก็มารับฟัง เรื่องราวของพระกุมารศิวลีกันต่อนะจ๊ะ เมื่อวาน หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่ ศิวลีกุมาร ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในครรภ์ ถึง7 ปี 7 เดือน 7 วัน จึงประสูติ จากนั้นพระมารดาก็ได้ถวายมหาทาน กับพระผู้มีพระภาคเจ้า และภิกษุสงฆ์ ตลอด7 วัน ในวันที่7ของการถวายทาน พระสารีบุตรเถระ ได้ถามกุมารว่า ศิวลี เธอได้เสวยทุกขเวทนา แสนสาหัสเช่นนี้เนี่ย การบวชไม่ดีสำหรับเธอหรือ พระกุมารก็เรียนตอบว่า ถ้าหากได้รับอนุญาต ผมก็จะบวชครับ พระสารีบุตรเถระ จึงไปสนทนากับพระนางสุปวาสา เพื่อขออนุญาตให้ศิวลี ราชกุมารออกผนวด พระนางสุปวาสาเห็นว่าการตัดสินใจของพระกุมาร เป็นสิ่งที่เป็นไปเพื่อบุญกุศล จึงอนุญาตว่า ดีแล้วเจ้าค่ะ ขอพระคุณเจ้า จงให้กุมารบวชเถิด เมื่อพระสารีบุตรเถระ ได้รับอนุญาตจากพระนางแล้วเนี่ย ท่านจึงนำพระศิวลีกุมาร ไปที่พระวิหาร สอนตจปัญจกกรรมฐาน โดยอนุโลมและปฏิโลม และสอนต่อไปว่า สิวลี เธอจงพิจารณาทุกข์ ที่เธอได้เสวยอยู่ตลอด7 ปี 7 เดือน กับอีก7 วันนั้นเถิด พระกุมารยังเรียนว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า การบรรพชาของกระผมเป็นภาระของท่าน ส่วนกระผมสามารถ จะทำสิ่งใดได้ ก็จะพยายามทำสิ่งนั้นด้วยตนเองครับ พอมีพระชนได้7 พรรษาเท่านั้น ก็ทรงบวช ถวายชีวิตในพระศาสนา ส่วนการบรรลุธรรมของพระกุมาร ก็เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์มากทีเดียวนะจ๊ะ เพราะพระกุมาร เป็นผู้ที่สั่งสมบุญมาอย่างดีแล้ว ในอดีตชาติ เมื่อถึงคราวที่จะบรรลุธรรม ก็เป็นประเภท สุขาปฏิปทา ขีปาภิญญา ปฏิบัติได้สะดวก และรู้เห็นได้อย่างรวดเร็ว ภายหลังจากที่ได้รับฟังโอวาท จากพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรแล้ว ในเวลาโกนผมของพระกุมาร ขณะที่จรดมีดโกนลงในครั้งแรก ศิวลีกุมารก็ได้ทำใจให้หยุดนิ่ง ตามตรึก ระลึกถึงโอวาทของพระอุปัชฌาย์ และทุกขเวทนาที่ได้รับ ขณะอยู่ในครรภ์ จึงกระทั่งใจหยุดนิ่งได้สนิท ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ในเวลาที่โกนผมไม่ได้ครึ่งศีรษะ ก็ได้บรรลุสกิทาคามีผล ในเวลาที่โกนไม่ได้3 ใน 4ของศีรษะ ก็ได้บรรลุ ถึงกายธรรมพระอนาคามี และในเวลาโกนผมเสร็จ ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ในขณะที่โกนผมเสร็จพอดี ไม่ก่อนไม่หลังกันทีเดียว นับตั้งแต่วันที่พระกุมารบวชแล้วเป็นต้นมา ปัจจัยสี่ก็เกิดขึ้นกับท่านมากมาย และก็ยังมีเพียงพอสำหรับ ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายอีกด้วย นี่ก็คือ เรื่องราวของพระศิวลีเถระ ในช่วงที่บุญส่งผลอย่างเต็มที่ ระหว่างที่เป็นคฤหัสถ์ จนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้านะจ๊ะ ส่วนอีกมุมหนึ่งของชีวิต ที่ท่านเคยทำผิดพลาดเอาไว้ ทำให้ต้องมาทนทุกข์ทรมาน อยู่ในครรภ์นานถึง7 ปี 7 เดือน 7 วันนั้น เรื่องราวในอดีตชาติของท่าน ก็มีอยู่ว่า มีอยู่ชาติหนึ่ง ท่านจุติจากเทวโลก มาบังเกิดในราชตระกูล ที่กรุงพาราณสี ต่อมาได้ขึ้นครองราชสมบัติ แทนพระราชบิดา ครั้นได้เป็นพระราชาแล้ว ทรงยกทัพออกไปล้อม พระนครหนึ่งไว้ และได้ส่งพระราชสาร ไปถึงชาวพระนครนั้นว่า จะให้ราชสมบัติ หรือจะทำการรบ ขอให้ตอบมา ชาวพระนครตอบว่า พวกเราเนี่ยจะไม่ให้ราชสมบัติ และอีกทั้ง ก็จะไม่สู้รบด้วย จากนั้นก็ปิดประตูเมือง อาศัยแต่ประตูเล็ก ด้านหลังเมือง เพื่อไปหาฟืนอาหาร และน้ำเท่านั้น โดยไม่ได้ เป็นที่สนใจของกองทัพของพระเจ้าพาราณสีเลย พระเจ้าพาราณสี ตรัสสั่งให้ทหาร ให้รักษาประตูใหญ่4 ประตู ล้อมเมืองไว้ถึง7 ปี 7 เดือน นับเป็นเวลานานมากทีเดียว จนพระราชมารดาของพระองค์ สงสัยว่า ทำไมถึงทำการศึกนานนัก ครั้นทรงทราบเรื่องแล้วก็ตรัสว่า บุตรของเรานี่ช่างโง่นัก และมีพระราชสาวนี ฝากไปบอกพระโอรสว่า จงปิดประตูเล็กทั้งหมด เพื่อไม่ให้ชาวเมืองเข้าออกได้โดยเด็ดขาด พระเจ้าพาราณสี ทรงสดับพระราชสารแล้ว ก็ทรงปฏิบัติตาม โดยสั่งให้กองทัพ จัดการปิดประตูเล็กเหล่านั้นทั้งหมด เมื่อชาวเมือง ไม่สามารถเข้าออกได้ ก็เดือดร้อนเพราะขาดเสบียง ในที่สุดวันที่7ก็อดทนไม่ได้ จึงได้พร้อมใจกันช่วยกันจับพระราชา ของพวกตน สำเร็จโทษเสีย จากนั้นก็ยกเมืองให้กับพระเจ้าพาราณสี ด้วยกรรมนี้เอง ทำให้ท่านต้องไปตกอยู่ในอเวจีมหานรก นานจนผืนแผ่นดินสูงขึ้น1 โยชน์ จึงพ้นกรรมจากนรก มาถือปฏิสนธิ ในพระครรภ์ของพระมารดา นานถึง7 ปี 7 เดือน และยังไปนอนขวางอยู่อีก7 วัน ก็เพราะบาปกรรมที่ปิดประตูเล็ก7 วันนั่นแหละ นี่ก็เป็นบุพกรรมของพระศิวลี ส่วนพระนางสุปวาสา ก็คือพระราชมารดาของพระราชา ในครั้งอดีตนั่นเอง นี่ก็เป็นตัวอย่างของผู้ที่เคยผิดพลาดมาในอดีตนะจ๊ะ จากเรื่องนี้ เราก็จะเห็นได้ว่า ตำแหน่งหน้าที่การงานทั้งหลาย เปรียบเสมือนดาบสองคม ถ้าเราจับไม่ดี ก็มีสิทธิ์ลูบคม แล้วถูกบาดเอาได้ง่ายๆ แต่ถ้าจับด้วยความระมัดระวัง และนำมาใช้ประโยชน์ ประโยชน์มากมายก็จะเกิดขึ้น ซึ่งความจริงแล้ว ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ทั้งหลายเนี่ย ล้วนเป็นของสมมุติ เขามีไว้สำหรับใช้สร้างบารมี ย่นย่อหนทาง พระนิพพานให้สั้นลง แต่ผู้ไม่รู้ ก็ใช้ก่อกรรมทำบาปอกุศล แม้บุญเก่า จะทำมาดี ให้ได้เกิดเป็นพระราชา แต่ถ้าปัจจุบันประมาท ใช้ตำแหน่งหน้าที่ในทางที่ผิด ก็มีทุคติเป็นที่ไป ฉะนั้น ทั้งบุญและบาป ที่ได้ทำไปเนี่ย ก็จะคอยติดตามส่งผลอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้สูญหายไปไหน บางที เราทำกรรมเพียงแค่ครั้งเดียว แต่ต้องไปใช้ผลกรรมกันหลายชาติ ถ้าเป็นบุญก็ตามส่งผล ให้ได้ไปเสวยผลบุญ ในสุคติโลกสวรรค์ยาวนาน ถ้าเป็นบาปอกุศล ก็ตามส่งผล ให้ต้องไปเสวยวิบากกรรม ในทุคติภูมิ ยาวนานเหมือนกัน เมื่อส่วนใช้ไปหมดแล้ว แต่เศษกรรมยังเหลืออยู่ ก็ยังคงต้องทนใช้เศษกรรมกันต่อไปอีก จนกระทั่งภพชาติสุดท้าย ในสังสารวัฏกันเลยทีเดียว ดังนั้น ชีวิตในสังสารวัฏ มีเพียงแค่บุญกับบาปเท่านั้น ถ้าเราไม่ทำบุญ เดี๋ยวบาปอกุศลก็จะเข้ามาแทน ทำให้ใจเรายินดีในการทำบาป เพราะฉะนั้น เราต้องหมั่นทำบุญกันบ่อยๆ ทำบุญใหญ่ๆ ใจเราจะได้ใสๆ ให้ใจของเราชุ่มอยู่ในบุญ จนกระทั่งบาปไม่ได้ช่อง ชีวิตของเราก็จะไม่หม่นหมอง จะผ่องใส และได้เข้าถึงพระรัตนตรัยกันทุกๆคนเลยนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์